เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Star Wars Battlefront 2 Battlefront 2 นั่นแหละ วันนี้ ผมจะมาเล่นเป็นตัวนี้ครับผม อย่างที่เห็นนะครับผม อัพมาแล้ว อัพมาแล้ว ก็อัพมานิดหน่อยแหละแต่ว่าผมกำลังติดตัวนี้มากๆ ผมเรียกมันว่า Stormtrooper แดง นั่นแหละ ก็ตัวมันสีแดงไง ผมติดตัวนี้มากครับ โอ้โห สนุกมากเล่นตัวนี้สนุกมาก แต่ก่อนอื่นเราต้องเล่นเป็น Assault เพื่อเก็บแต้มก่อนเนาะ นี่ SR
The Resistance thought they'd go unnoticed here on Agent Kloss.
โอเค มา เริ่มกันเลย
No one escapes the First Order.
โอเค เรา สามารถกด C ค้างเพื่อ
First, secure the ground.
เป็น first person ได้
Then we take down their ship.
อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะ
Make them suffer.
กดมั่วมา โอเค เราจะไปจุดนี้ก่อน เราจะไปจุดนี้ก่อน จุดนี้ใกล้
We have two main objectives.
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามี คอเครื่องบินด้วย
First, we will secure this sector. Then we shall board and destroy that capital ship.
เอาละมีเพื่อนมาด้วยไหม มีขอบคุณ ครับ อะไม่เอา ไม่เอา ไม่หน่วงไม่เอาไม่หน่วง เราต้องยึดที่นี่ก่อน เราต้องยึดที่นี่ก่อน โอเค จุด E ยึดได้แล้ว ไปกันต่อ ไปกันต่อ
Command, task secure.
เพื่อนเรากำลังยึดจุด D เราอยากไปจุด A ครับ จุด A เป็นจุดที่เล่นง่ายมาก ก่อนอื่นเราต้องยึดให้ได้ก่อน ไปจุด A
Stay near the objective.
อันนี้ backup จุด A จุด A ทำไมเราต้องวิ่งอ้อมด้วยวะ แต่ว่าทางที่วิ่งอ้อมนี้เป็นทางที่ ปลอดภัย ทางวิ่งอ้อมคือทางที่ปลอดภัย ไปไหนละ โอ้ ตัวเตี้ย พี่แกแม่งอัพมาเต็มเลย ไป จุดนี้แม่งไม่มีใครไปกับเราเลย จุดตรงนี้ก็ได้วะ จุดนี้เราไปตรงไหน เอ้ย ตายไป ข้างบนละ
Point Vesh is being secured by the Resistance.
เฮ้ย น่าจะไม่เข้าไปเลยเหรอ ได้ ได้เหรอ ก็ได้นะ นี่บ้านเขานะ หากท่านใจเย็นอีกสักนิดนึง แล้วก็ออกมาไกลๆอีกสักนิดนึง โอเค
The enemy is taking Command Post S.
โอ้ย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 โดนยิงจากด้านหลังเอื้อ โอเคไม่เป็นไรเราได้แล้ว ตุ๊กตาแดง ตัวนี้สำหรับผมแล้วผมว่าผมน่าจะเล่นเข้ามือที่สุดละตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่ยิงรัวนะ กดคลิกขวาค้างจะเป็นยิงแบบนี้แรงมากนะเดี๋ยวตาย นี่ยิงรัวมาก skill Q นะครับจะเป็นการปาระเบิดแล้วก็ขัดขวางการ heal ของศัตรู skill E เป็น skill สแกนที่ผมชอบ มาก skill F เป็น skill วิ่งนะครับผม ทำให้เราวิ่งเร็วแล้วก็ถ้าฆ่าได้จะรีเลือด แต่แถวนี้บ้านเราหมดเลย ต้องไปบ้านเขาจุด C อยู่ข้างบนหัวเรา Stormtrooper แดง3ตัวเลยตรงนี้นับเราด้วย ไป ตายไปแล้ว นี่ตายเลยนัดเดียว เดี๋ยวไม่เอาตัวนี้ เอื้อ ดูมันอัพซะเต็มเหนียวเลย โอเคได้เล่นบ่อยขนาดไหนเนี่ย อ่ะเรากลับมาเป็น Stormtrooper ใหม่ เดี๋ยวนะ
Heads down! Full assault, follow me!
เออเชื่อ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกัน เปลี่ยนจากอันนี้เป็นอันนี้ไป ยิง ไอหุ่นตะกี้ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ อยู่ทางไหนนะ ไอหุ่นมันมาจากทางไหนนะนี่ไง ดูนะระเบิดลูกนี้แหละ เอ้ยออกมาแล้วระเบิด ตุ้มดิตุ้มเอ้าแตกไปแล้วอ่ะแย่จัง ตอนนี้ของเรา ยาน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  ยาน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  แอซิด ไม่เป็นไร ก็ยังดี เราจะคลืบคลานเข้าไปจุด C ของศัตรู เอ๊ะหรือว่าจุด A ดี ยังไงก็ไปจุด C ก่อนจุด C มันอยู่ระหว่างทางมีแมปไหมวะ <laughs> เล่นมาไม่รู้ว่าเกมนี้มีแมปไหม หมายถึง minimap โอเค
Command Post S is ours.
ขอสแกนหน่อยนะจ๊ะเฮ้ยแต่นี่เข้าไม่ได้ โอ้ยความแม่นอยู่คนแห่งใด เพื่อนเรายิงสมันเลย โอ๊ย โดนยิงหลังหักมาเอาไหม
Capture the marked positions.
โอ้สแกนหน่อยมีใครไหมจ้าใครไหมจ้า นี่ตายเลย ยืนนิ่งๆก็ตายไป เอาตายซะก่อนแย่แย่แย่มาที่เพื่อน ยิงไป เลย
The enemy is securing Command Post S.
ยิงไปเลย กดผิดจ้า เออ เฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ยยังร้อนอยู่ เร็วเร็วเร็วอยากยิงยิงแล้ว เฮ้ย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว แล้ว โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 วิ่งกลับก่อนวิ่งกลับก่อน อยู่ตรงนั้นยิงเรา
Falling.
With a Knight of Ren fighting with us, we will surely be victorious.
อุ้ย sniper ขอโทษขอโทษขอโทษอุ้ย sniper ยิงซะเจ็บเลยนะ เฮ้ยระเบิดคว้างขึ้นไปขึ้นมาตรงนี้
Position S now belongs to the enemy.
เอาอยู่บนหัวกูคนหนึ่งเลยนี่ว่ะ นี่แน่ตายไปสิ สแกนหน่อย ใครมีอยู่ข้างบนคนหนึ่งเอาน้อยหน่าไปแล้วกันน้อยหน่าตัดเลือด สวัสดีจ้า เออตัวเวนตัวเวน
Rey has been spotted. Be careful around that scavenger.
อยู่นิ่งๆเรายิงไม่โดน assist ไม่เป็นไร โอ๊ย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 ปืนหลัง โอเคสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเอาระเบิดไปก่อนแล้วกัน สแกนหน่อยอุ้ยชิบไม่เอาตัวนี้ขอร้อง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 แหละไม่เอาขอร้องอย่ายุ่งกับเรา ขอร้องเออนั่นแหละ เฮ้ยเชี่ย sniper เจ็บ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  เอาเอาเอา เอา เอา ยิงกูเหรอยิงไม่โดนด้วย สงสัยเป็นหินยิงไม่โดนโอ๊ยเดี๋ยวเมื่อกี้ sniper มาเหรอ อ๋ออยู่ข้างบนนู้นน่ะ นี่เลยนะนะ ว้าโดน sniper ยิง อะไรเอาไป จุด D แล้วกันจุด D ไปจุด E ซะหน่อย จุด E อยู่ใกล้ๆ จุด E โดนยึดต้องไปยึดคืน พยายามที่จะไปยึด C แล้วมันยากเกินไปหน่อย ไปจุด E แล้วกัน
Kylo Ren has deigned to join us.
สแกนหน่อย
Take the target area.
ไฟตรงนี้เป็นไฟ ร้อนร้อนร้อนไหมไม่ร้อน จุด E ไม่มีใครบ้านะ E ไม่มีใครจริงๆด้วย ศัตรูกำลังมา
Step up your efforts.
จำนวน3 ตัว
This battle is not going well.
สัญลักษณ์บ้าบออะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามีสัญลักษณ์สไนด้วย
Our forces now control position S.
รอด้วยรอด้วย โอ้โหเพื่อนเราโคตรเยอะเลย เราน่าจะได้ จุดนี้คืนง่ายๆเลย
The enemy is securing position Kresh.
บินไปเลยอ่ะ อยู่รอนไว้ รอด้วย ไปพ้นหญิงเดี๋ยวก้อนอะไร แกนหน่อย บนหัวมีใครมี sniper 1ตัว2ตัว มีเพียบเลยนี่ว่า
Command Post Kresh has fallen to the Resistance.
ไม่ตายอ่ะ เชี่ย อาเซา อาเซาอาเซา อาเซาโอ้โหโอ้โห โอ้โห
Command Post Besh is falling into Resistance hands.
โอ้โหโอ้โห โอ้ย แต่ไม่พอละ โอเค
Your orders are to capture the command posts.
เดี๋ยวนะ เฮ้ยแอด เซ็ตก็ยังดี
That dirty scavenger Rey just joined with the enemy.
ไปเลยเลย โอเค เอาด้วยจ้า เอาด้วยจ้าเราจะต้องยึดจุดนี้ให้ได้เราจะต้องยึดจุด C ให้ได้ เพื่อนเรา นั่งนั่งนอนนอนหน่อยก็ได้โอเคเราได้จุดสี่ละ
We have been joined by Kylo Ren.
อุ้ยเยอะเยอะเยอะอุ้ย double kill ไม่เอาตัว นี้
We now control almost all command posts. Heads down!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณมาเพื่อนเป็นโล่ให้หน่อย thank you
Hostile spotted.
เฮ้ยโอ้หน่อแม่งตุ๋ยหลังขนาดนี้ นะไอแดงออกลง ไปซีแล้วกันไปซีซีซี เกิดมาตัวอะไรเต็มไปหมดเลย อุ้ยจะตายหาแล้ว เออนั่นแหละ ฆ่าได้จะรีเลือดฆ่าได้จะรีเลือด ฆ่าได้จะรีเลือด โอ้ยร้อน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  โอ้ยโอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยโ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 ดน sniper ยิงโอ้ยอะไรเต็มไปหมดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โห sniper ยิงแห้งเลย ไม่เอาเกิดตรงนี้ ตายห้ากันพอดี
Captain Phasma has arrived to oversee the battle.
ไม่มียังไม่มีตัวอะไรในระยะอยู่โคตรไกลนู่น ยังไม่มีอะไรในระยะยังไม่มีอะไรให้ยิง เกิดไกลหน่อยจะได้ safe หน่อยเมื่อกี้เกิดไปโดนยิงจะตายเอา ตอนนี้เลือดเยอะนะครับ350เลือดเยอะมากถูกนะ แต่ก็ไม่เท่าตัวราคา 4,000 พวกนั้นแหละเนาะอย่าไปยุ่งเลยตัว 4,000 พวกนั้น สแกนหน่อย โอ้ย โอ้ย
We will taste victory soon. Keep pushing.
ถ้าฆ่าได้จะได้เลือดคืนฆ่าได้จะได้เลือดคืนทำไมมันไม่โดนวะ
We hold all positions.
They are taking Orex.
ตัวแท้
With a Knight of Ren fighting with us, we will surely be victorious.
นี่ไงตัวแรก โอ้ชิต ได้จะได้เลือดได้จะได้เลือดได้จะได้เลือด มี assist ได้อยู่ เอ้ยตัวระเบิด อ๋ออาคลิปอยู่ ไปกันเลย วิ่ง ไม่เป็นไร skill cooldown แป๊บ เดียว
Our landers are inbound. We'll ride them to that capital ship.
ยิ่งถูกโจมตี skill ยิ่ง cooldown ไว สแกนแถวนี้มีใครไหม เอ๊ะเดี๋ยว
The AALs are in place.
ไม่สิตอนนี้มัน
Get ready to board.
ขึ้นยานเนี่ย กี้ฝั่งใครชนะนะฝั่งเราหรือเปล่า เดี๋ยวตัวอันนี้ตัวนี้แข็งตัวนี้แข็งยิงไม่ตาย
Rey has been seen. Exercise caution around her.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยถึกสุดๆถึกสุดเดี๋ยวจะตายแล้วดีกว่า
The AALs will leave momentarily.
โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วลบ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  โอ้ยจะตายแล้วขอรีเลือดหน่อยขอรีเลือดหน่อยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิงสิครับอย่าเพิ่งยิง จะตายห้าอยู่แล้ว โอ้ย ตาย โอ้ยโอ้ยกระสุน
Loading complete.
ไม่ใช่กระสุนดิความร้อนความร้อน
Our next objective is to destroy that MC-85.
เต็มขอโทษ เอ้ย
The battle goes well. All units prepare to board that Star Cruiser.
ไปไอ้แดงเดี๋ยวโดนแย่งเล่นอีก ไปเลยครับ ตัวอะไรบ้างเนี่ยไม่รู้ชื่อ
Good, we're here. We must secure either the ion cannon room or the ion converter room before we advance any further.
ไปเดี๋ยวระเบิดใคร โอ้ย ไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครกูว่าหนีมาอยู่ตรงนี้หมดละไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาไม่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  ไม่เอา เออตายตายตาย ตายไปสิครับเดี๋ยวระเบิด อุ้ยโดนจากด้านหลังอุ้ยโดนช็อตโดนช็อตขอละขอละจะตายละ
Resistance commander on site. Can't get an ID.
จะตายจะตาย เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดมันจะมาตรงนี้มันจะมาตรงนี้ โอ้ยไม่เอาไม่เอา RPG ไม่เอา โอ้ ย
The ion cannon room is under First Order control.
แก๊สอู้เยอะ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 ไม่เอาตัวนี้โอ้โหแม่ง กิ้งกิ้งกิ้งมาชนโบ๊ะ ไปนะ แต้มไม่พอ คือใครต้องเปลี่ยนอันนี้ว่ะ เฮ้ยเพื่อนอย่าบังสิยิงไม่โดนเอื้อ เพื่อนเราแม่งบังเต็มสูงไปนะ ขอเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเอาออกมาเป็นระเบิด โอเค ไป เป็นอะไร เพิ่มรัศมีการระเบิดของระเบิดนั่นแหละ ระเบิดกว้างขึ้น เข้าใจละ โอ้ยโอ้ย หน่วยกู้ ขอดูหน่อยเถอะว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่ โอ้ตัวนี้ ทำไมเรารีความร้อนไม่ได้อ๋อ เต็ม เปี่ยม เต็มเปี่ยม ทำไมระเบิดมันมาช้าจังวะ ทำไมมันเปิดอันนี้ไม่ได้
Unidentified resistance commander on site.
เข้าไปยิงหน้ามัน มันอยู่ไหน เอ้า เดี๋ยวตรงนี้เข้าไม่ได้ เดี๋ยวออกก็ได้ อุ้ยว้าตัวแตก เอายังไม่ตายดีกว่า นึกว่าตายแล้วเถอะ เดี๋ยว ไอเลส อยากจะเล่น เร็ว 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 ตัวอะไรนี่เอาตัวบิน ตัวอะไร ตัวพ่นไฟ มา ไอเลสมาละ ไปกันเราจะต้องปกป้องตรงนี้ เอ๊ะ เราต้องยิงเหรอ เอาเราต้องยิงเหรอทำไมเราต้องยิงอ่ะ
Target attack initiated.
เอาเรา
Power is overwhelming.
ว้าว มาทำไมนี่ โอเคไป เราต้องยิงให้แตกว่างั้นโอเค ได้
Captain Phasma is here. You best look sharp.
ลืมไปว่าถ้าเราต้องปกป้องมันจะต้องเป็นอะไรวะเป็นเงิน
The HPCU is taking critical damage.
โอเคระเบิดไป ละ ไปที่ต่อไป
Core destroyed.
เดี๋ยว
Excellent shooting.
ไป
Now we must evacuate the ship.
ชนะแล้ว easy easy จะ
We've secured the whole sector and destroyed their MC-85.
แซก easy
A worthy performance.
นูบไม่ใช่คือมันด่านูบทำไมวะ สุดท้ายเราก็ยังไม่ติด ว่าเราไม่ได้เล่นตัวโหดเลย ไหนแค่นี้ โอเค